สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวย ครับมื้อนี้กะสิได้มาแจ้งความฝันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนได้ฟังพร้อมๆกัน ความฝันของผู้เฒ่าพารวยนะครับพอสวัยพารวยนะครับเพิ่นฝันงวดที่แล้วกะพลาดครับ FC ครับผมความฝันกับบ่แม่นเนาะครับเนาะ งวดนี้กับฝันแต่ต่องวดพุ่นล่ะครับ FC ครับผมแต่กับ เลยว่าเอา ให้ฝันคักๆก่อนให้ได้ย้ำคักๆก่อนค่อยสิมาปล่อยเอาโค้งสุดท้ายไปโหลดเนาะครับเนาะเท่เดียว ฟันธงไปโหลดครับ FC ครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเด้อ FC ครับ เป็นหยังคือว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเพราะว่ามัน บ่เคย ตั้งแต่แม่พ่อไหวเสียไปนี่ได้ เกือบ20 ปีแล้วครับ ว่าเพิ่นเสียบ่ฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ ครับ มี หลังหวยออกได้มือหนึ่งสองมือมาฝันเห็นเพิ่นครับ FC ครับผม ก็เลยมาแปลกใจก็เลย บ่มั่นใจปานใดที่แรกครับ FC ครับ ก็เลยว่าเอาลอง ไปซื้อลอตเตอรี่มาก่อนมันสิฝันอีหยังอีกบ่ว่าซั่นครับ FC ครับผม เพราะไว้ ฝัน ที่แรกเนาะครับเนาะเห็นเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่หั่น เพิ่นจูงแขนกันย่างมาครับพ่อก็เสียแล้วนะครับเด้อแม่ก็เสียแล้วนะครับเนาะเพิ่นจูงแขนกันย่างมา พอไหวก็นั่งอยู่กับน้องชายน้องชายนี่บ่ทันได้เสียครับ ผู้เสียไปแล้วก็มีคือน้องชายล่ะแต่ว่าผู้นั่งกับพ่อไหวนี่บ่ทันได้ตาย นั่งนำกันคุยกันอยู่นะครับเนาะ คุยกันเรื่องขึ้นฮอดพ่อกับแม่นี่แหละว่าสิจัดงาน อีหยังให้พ่อกับแม่เฮาบ่ว่าซั่นคุยกันกับน้องเนาะครับเนาะ เฮาสิแกกเข้าหาเพิ่นนะครับเนาะก็เลยคุยกัน นั่งอยู่ใต้ตารางครับ FC ครับผม ในอยู่ใต้ บ้านหลังนั้นครับเป็นบ้านหลังเก่าๆ คล้ายๆว่าตั้งแต่อยู่ บ้านหนองกุ่ง ตำบลโพนสูงอำเภอสว่างดินจังหวัดสกลนครเป็นบ้านหลังนั้นครับพี่เสียผม ตั้งแต่เจ้าของเป็นน้อยๆแต่ว่าในความฝันหันบ่น้อยครับ คือ กะสิอายุประมาณนี้แหละในความฝันเนาะครับเนาะนั่งอยู่กับน้องชายน้องชายกะ น้องชายหันเกิดปี06ครับพี่เสียผมอายุ62ปี ครับ เพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นอายุ62ปี เป็นน้องเพราะอายุ2ปีครับพี่ซี่ครับผม คุยกันไปคุยกันมาอยู่จากว่าคุยกันเรื่องหยัง ปรึกษากันนะครับเนาะว่าเฮาเสียบุญให้พ่อกับแม่เฮาพ่อกับแม่เฮาเสียตลอดแล้วว่าซั่นว่าเฮาคือบ่มีเงินว่าซั่นครับเว้านะ เฮาเสียเงินใส่มาเฮ็ดล่ะฮือว่าซั่นว่า บ่ทันโดนพ่อกับแม่ผัดจูงแขนกันย่างมาครับพี่ซี่ครับผม ก็เฒ่าๆหั่นละเพิ่นเป็นลักษณะผู้เฒ่าล่ะจูงแขนกันย่างมา มาล่ะ เอ้าพ่อกับแม่เฮามาแต่ไสว่าซั่นว่า ไปถามเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นพากันไปหยังมาขึ้นได้จูงแขนกันมาคือจังเพิ่นบ่ตายนี่แหละครับอยู่ที่ผมในความฝันนั่น คือจังเพิ่นเป็นคนที่อยู่กับเฮานี่ล่ะ พอดีเพิ่น มาแล้วปุ๊บเฒ่าแม่ก็บ่ปากขึ้นทั้งเฮือนเลย ทั้งเฮือนกับเฮือนบันไดอันสมัยเก่านะครับเนาะ มันเป็นคันเป็นคันขึ้นแล้วก็ เวลาเฮาสิไปใส่มาใส่เฮาเงือกหัวคันไดไว้หั่นล่ะ เพิ่นขึ้นไปทั้งเฮือน ไปเข้าห้องครัวครับนี่พวก อันเพิ่นเหลียวมาเบิ่งพอไหวอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้านำเหลียวมาเบิ่งอยู่เฒ่าพ่อคือกันนะครับก็บ่เว้านำเด้ เพิ่นเลยไปเฮ็ดกับข้าวครับเฮ็ดกับข้าวเอ้า เรามาใส่เราคือไปเฮ็ดกับข้าวว่าซั่นในความคิดเด้ครับนี่ความคิดน้องชายก็บ่ปาก น้องชายก็นั่งอยู่ บ่ปากบ่ได้ถามเพิ่นพ่อไหวก็บ่ได้ถามพ่อบ่ได้ถามพ่อบ่ได้ถามแม่ นะครับต่างคนบ่ต่างบ่ถามกันนะครับ เฒ่าพ่ออยู่ข้างล่างหั่น เรายืนอยู่เราได้ยิ้มครับพี่ซีมยิ้มเทิงยิ้มเทิงหัว ยิ้ม จังซั่นล่ะเพิ่นว่ายิ้มกากซากกากซากแขวกากซากคือเพิ่นยิ้มคือผู้เฒ่าคือเพิ่นดีอกดีใจอีหยังมานี่ล่ะถ้าแม่ก็คายเฮ็ดกับข้าวกกกกกกกเหลียวขึ้นไปเห็น แล้วก็ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกกกกอยู่ บัดนี้ พ่อไหวก็เลย ว่าให้น้องชายไปส่งว่าซั่นจักแม่นบ้านเขาเจ้าของอยู่ไส ให้ไปส่งขึ้นสามล้อไปครับสามล้อพัดสามล้อถีบนะ สามล้อถีบ ขึ้นสามล้อไปเทิงเมียน้องชายผู้หนึงเทิงพ่อไหวผู้หนึงพ่อไหวน่ะไปนั่งดูว่าย่ามัน นั่งคนละข้างกับเมียน้องชาย กับน้าสาวหั่นนะน้าสาวเขาจักเป็นผู้ใด จำชื่อบ่ได้ผู้ จำหน้าบ่ได้บ่ฮู้จักแต่ว่าเป็นเมียน้องชายว่าซั่นว่าครับเลยพากันไป ไปส่งพ่อไหวไปแล้วไปพ้อน้ำท่วมครับน้ำท่วม น้ำท่วมน้ำท่วมมันคลองน้ำท่วมคลองหั่นนะ ไปบ่ได้ ก็เลยพากันกลับมาหาท่าพ่อกลับมาบ้านนะ บ้านหลังเก่าหั่นครับที่ผมกลับมาท่าพ่อก็ยืนยิ้มอยู่หม่องเก่าหั่นล่ะครับ ยืนยิ้มอยู่จังซั่นถ้าแม่ก็เฮ็ดกับข้าวปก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 อยู่ตำแก้วบ่คืออิหยังนี่ล่ะตำแก้วตำหยังนี่ล่ะปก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 อยู่ ครับ เพิ่นก็บ่ปาก บ้านหลังนั้น ตอนนั้น จำบ้านเลขที่บ่ได้ครับบ้านเลขที่บ่เห็นมันบ่เห็นบ้านเลขที่ ก็เลยมาเอะใจว่า10 ปี10 กว่าปีแต่ถ้าแม่เสียไป บ่ฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย เพิ่งมาฝันเห็นงวดนี้ครับพี่ผม พอไอ้ก็เลยมาเรียบเรียงว่าเฒ่าพ่อหั่นเพิ่นเสียอายุ60อายุ80 ปีครับ ถ้าพ่อตอนเสียอายุ80 ปีพอเสียปุ๊บไปเลขก็ออก80เลยครับพี่ผมงวดนั้นแห่งว่าได้เบิดคุ้มว่าซั่นครับเนาะ เฒ่าแม่เสียหั่นอายุ67 ปี ตอนที่เพิ่นอายุ67 ปีเพิ่นเสียนะครับเด้อ แล้วก็เฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เกิดพร้อมกันคือเกิดปี76ครับพี่ผมพ.ศ. 2476แม่เสียอายุ67 ปีแต่ว่าแม่ขึ้นอยู่เทิงเฮือน นะครับเฒ่าพ่ออยู่ข้างล่างเพิ่นยิ้มเปื่อยเปื่อยเปื่อยอยู่ พ่อไหวก็เลยมั่นใจว่านะครับเนาะ เลขนี่80นี่ต้องอยู่ล่าง67นี่ต้องอยู่บน เพราะว่าถ้าแม่ขึ้นเทิงเด้ พ่อนี่อยู่ข้างล่าง พ่อไหวก็เลยบ่ทันได้กล้าออกคลิปนะครับเนาะก็ปล่อยให้หลายมื้อมานะครับเนาะมาฮอดวันที่21 22นี่ละวังหันมื้อนี้ละมื้อหลังวังหันละครับหลังไปวัง2มื้อ3 2มื้อ3มื้อนี่ละ พ่อไหวก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ว่า80เอาไว้80นี่ได้9ใบบ่ครับพี่ผม ได้9ใบคือ8ใบนี่ละนะครับเนาะก็สิไปเอามาไว้อีกอยู่ วันนี้ ก็เลยมาฝันดีครับพี่ผมพอหลังจากซื้อลอตเตอรี่มาแล้วมาฝันว่าเจ้าของเอารถ10ล้อนี่ไปแก้เข่า กับพี่ผม ไปยัง ก็บ่ได้เจตนาไปแก้เข่าดอกไปยังบุครับเขาเราขนเข่าขึ้นรถให้เอาไปจอดไว้10ล้อจาก10ล้อมาได้ไสนะครับว่าฝันว่าขับรถ10ล้อไปจอดไว้เขาเราขนข้าวสารขึ้นให้ เต็มรถครับพี่ผมข้าวสารนะ เต็มรถ ก็ ว่าสิเอาข้าวสารไปส่งผู้ใดบุบ่ได้เอาไปดอกครับพี่ผมข้าวสารก็บ่ได้ไปส่งคนดอกเพราะไว้กับบ้านขึ้นครับไปนับสอบข้าวสาร ไปเบิ่งว่ามัน ได้ครบจำนวนบ่นะครับเขาเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะเลี้ยงไว้ป้าดตอนนั้นข้าวสารเต็มรถตัวนี้ว่าท่านว่าไปนับ กับ ก็เลยหูเมื่อ ขึ้นมากก็เลยมาว่าโอ้เลขที่ฝันนี่ตีไว้นี่สงสัยเข้าแล้วเลข880กับ67นี่ บัดนี้เมื่อหลังมาอีก ฝันว่าเจ้าของปั้นเข่าอีกครับพี่เข่าเต็มปั้นนี่สิไปกินเข่า นะครับเนาะแจ็คสิย่างไปกินเขาจะปั้นเข่าเต็มมืออยู่นี่ย่างไปอีกมือสองมือสามมาได้ครับพี่ครับฝันอีกฝันว่าได้กินเข่าอีก ฝันว่าได้เข่าอีกครับพี่ผม ได้เข่าปั้นนึงเต็มมืออีกนะครับเนาะ มาคิดว่าโอ้เลขนี่เข่าแล้วล่ะแต่ว่าสิเข่าบนเข่าล่างโบหูครับพี่ครับผม เมื่อคืนนี้ก็เลยมาฝันอีกครับพี่ผม ฝันว่าไปเที่ยวงานคนหลายหลายครับแง่กันอยู่แง่กันอยู่มานึ่งพึ่งเพื่ออยู่นะครับเนาะ อันไปเที่ยวงานล่ะสิออกมา ข้าเจ้าล่ะตักเข่าใส่จานให้อีกครับพี่ผมตักเข่าใส่จานเอากับเอายังให้อีกนะครับเนาะ เดมาให้คนหลายๆบ่ได้ให้มาได้ให้พ่อไว้ผู้เดียว พ่อไว้ก็เลยจับเอาจานไปกิน กินได้สองคำ หูเมื่ออีกไอ้พี่ฝันบ่หลายฟังกันหลังจากไอ้ฝันเห็นพ่อแม่ฝันบ่หลาย นะครับเนาะก็เลยมัน เพิ่นมาย่ำให้3คืนติดกันกะที่ย่ำแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าฝันว่าได้เอารถไปแก้ข้าวสารเต็มคัน คืนสองมากกับมาฝันว่าได้ปั้นเข่าบักใหญ่เต็มกับเต็มมือนี่ครับปั้นเข่าถือเข่ามาเนี่ยครับ คืนสามมาเขาจะเอาเข่ามาให้กินอีก ก็เลยมั่นใจว่าเลขนี่เข้าแล้วครับ FC ครับผม เข้าแล้วนะครับเนาะ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับเด้อฟันเลยครับ FC ครับผม2ตัวบน67เอาหัวขึ้นคือ97นะครับเด้อส่วนล่างพอไหวฟัน80ตัวเดียวเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาไว้หลายแล้วนะครับเนาะ บน67หรือ97ล่าง80เม็ดเดียวอายุของคุณพ่ออายุของคุณแม่ของพ่อไหวครับ FC ครับเดี๋ยวตัวเลขสีโซ่ให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ FC ครับผม ความฝันของพ่อไหวนะครับเด้อ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยนี่ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางซื่อนะครับเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านครับ FC ครับผม ตามความมั่นใจนะครับเนาะ มั่นใจคักอีหลีคือแม่อยู่เทิงเฮือนอายุ 67 ปี เพิ่นเสีย เพิ่นก็เสีย 76 เอา เพิ่นเกิดปี 2476 เพิ่นเสียอายุ 67 ปี ซึ่งเกิดปีเดียวกับพ่ออีกนะครับเนาะ แล้วก็มี 97 คือเอาหัวขึ้นเป็น 97 ซื่อๆ แล้วกันไว้ครับ FC ผม ส่วนล่างครับ FC ครับ 80 นะครับ 80 เม็ดเดียวนะครับเนาะ คืออาจจะเป็นเลขตัวเก่าบ่ จังใดก็บ่ฮู้จัก ว่าฝันเห็นบ้านเก่าๆ นะครับเนาะ ก็บ่ฮู้กัน แต่ว่าพ่อไหวว่าเก่าๆ นี่ กะที่พ่อไหวซื้อ เคยซื้อมา 80 นี่มาสองงวดแล้วครับ งวดนี้ก็เลยนำ 80 อีกนะครับเนาะ แต่ว่า 67 นี่เฒ่าแม่ครับ FC ผม ผู้เพิ่นอายุ 67 ปี ตอนเพิ่นเสียเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ฟันธงบนเป็นบน ล่างเป็นล่างครับ FC ครับ งวดนี้นะครับเนาะ 67 บน 80 ล่างครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนำกันนะครับเด้อ ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม FC ครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม